ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ละงูจังหวัดสตูลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แหลมเตะปันเตปันเตะปันนะฮะตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่คาเฟ่ บาเลคาเฟ่นะครับตอนนี้ผมรอที่จะลงเรือเพื่อไปเที่ยวปราสาทหินเขาพันยอดนะครับแล้วก็ไป ทะเลแหวกสันหลังมังกรนะครับแล้วก็อีกหลายๆจุดนะครับที่เป็น one day trip ที่ละงูที่สตูลเนี่ยครับอันนี้ก็ตอนนี้รอเรือจาก วิสาหกิจชุมชนนะครับก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆ ไกด์ท้องถิ่นนะครับจะพาเราลงเรือไปชมความงาม ของทะเลสตูลนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมา ที่ละงูเนี่ยวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับเมื่อคืนนอนที่นี่นะครับซึ่งเมื่อวานก็มีไปเก็บตกไปเที่ยวมาบ้างนะครับเดี๋ยวระหว่างที่ผมรอเรือเดี๋ยวจะให้ทุกท่านไปดูนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยผมไปเที่ยวที่ไหนนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถ้ำภูผาเพชรนะครับ ซึ่งช่วงนี้ถ้ำเขาปิดให้บริการนะครับซึ่งผมก็รู้มาแล้วว่าปิดแต่ก็ยังอยากจะมานะครับพอมาก็ปิดจริงๆครับ ซึ่งจริงๆมันเป็นจุดอีกหนึ่งจุดที่น่าเที่ยวนะครับของสตูลแล้วผมก็เพิ่งมาสตูลครั้งแรกด้วยนะครับ ก็จริงๆตั้งใจมากนะครับว่าจะมาถ้ำภูผาเพชรแต่ก็เสียดายนะฮะแล้วอีกถ้ำหนึ่งถ้ำเลสเตโกดอนอันนั้นก็ปิดนะครับซึ่งอันนี้ผมมาช่วงกลางเดือนพฤษภานะครับถ้ามาใครจะมาเที่ยว สตูลเนี่ยก็เช็คข้อมูลกันก่อนนะครับซึ่งถ้ำภูผาเพชรเนี่ยก็น่าจะ ปิดอีกสักพักใหญ่ๆนะครับเหมือนเขาจะปิดเพื่อปรับปรุงเส้นทางธรรมชาตินะครับอันนี้โคตรเสียดายเลยนะฮะ เดี๋ยวก็ลองไปดูนะครับว่าสตูลมีอะไรน่าเที่ยวอีกนะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพและบรรยากาศมาให้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในตัวอำเภอละงูนะครับ ตอนนี้กำลังเดินเพื่อหาร้าน ข้าวนะครับตอนนี้ก็ เวลาประมาณสัก บ่ายสองกว่าๆนะครับ จะหาร้านอาหารทานมื้อเที่ยงหน่อยนะฮะ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานข้ามกาลเวลานะครับก็เป็นสะพาน ที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรานะครับ
เป็นหินสีแดงยุคแคมเบรียน อายุประมาณ 541 ถึง 485 ล้านปี
ล้านปี
และหินปูนยุคออโดวิเชียน อายุ 48 48แล้ว485 ถึง 444 ล้านปี โดยรอบสัมผัสของหินทั้งสองยุคดังกล่าวเป็นรอยสัมผัสที่เกิดจากรอยเลื่อนของเปลือกโลก
คือเป็นหินสองชนิด ที่อายุห่างกัน 400 ปีนะครับ 400 กว่าปีเนี่ยแต่มาสัมผัสหรือมาบรรจบกันในสถานที่แห่งสถานที่เดียวกัน ก็เลยเป็นที่มาว่าสะพานข้ามเวลา
อืม
ก็คือหินสองยุคแล้วครับแต่มาสัมผัสกันเพราะรอยแยกรอยเลื่อนของเปลือกโลกนะครับ
อืม อืม แล้วมันเห็นได้ มันเห็นได้ชัดและหาดูได้ยาก เสมือนว่าเราสามารถก้าวข้าม กาลเวลาจากยุคแคมเบรียนไปสู่ยุคออโดวิเชียนได้เพียงก้าวเดียว
ถือว่าเป็น อีกหนึ่งสถานที่ที่สวยมากนะครับ รู้สึกว่ามาแล้วมันว้าวครับ บรรยากาศก็ดีเส้นทางเดินก็น่าเดินนะครับ ทำอะไรครับ
เป็นเหนียว ไก่ทอด ร้อนๆ อร่อย
ไม่สบายมีบันได ครับตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวโตบะนะครับ ซึ่งอันนี้อยู่ตรงจุดที่เป็นแลนด์มาร์กนะครับ ที่เป็นหินรูปหัวใจนะครับ แล้วก็จะเห็นน้ำทะเลนะฮะ แต่เส้นทางเนี่ยค่อนข้างหฤโหดหน่อยนะฮะ ทางเนี่ยค่อนข้างอันตรายหน่อยนะครับ ใครมาก็ระมัดระวังด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อ่าวขามหรืออ่าวส้มนะคะ หรืออ่าวอะไรอีกอย่างหนึ่งสักที่หนึ่งชื่อหนึ่ง นี่ แวะทานข้าวกลางวันกันนะคะ เป็นไข่เจียวกับ
แกงส้ม
แกงส้มปลา นี่ น่าทานไหมเอ่ย
ดูน่ากินอยู่นะ
นี่เป็น
แม่ดูได้ไหม
แกงส้มอันนี้เขาเรียกอะไรพี่ภู
สับปะรดนะ
หรอ อ๋อแกงส้มสับปะรดนะคะ หมับ ชิมหน่อย กินได้ แข็งมันอ่ะ โอ้
ไหน
มันเนี่ยมันแตกเมื่อกี้น้องโยนไปตรงนั้นอันนึงนะ
ส้มไม่แท้
ส้ม
ส้มแท้ไม่กินใช่ไหม
ใช่
แล้วส้มไม่แท้กิน เออ
Cheers เตี๋ยว ไม่ได้แล้ว
ที่นั่งบนกับเรือใหญ่ก่อน
นั่งบนกาบเรือใหญ่ก่อน
เราพี่กินโรเวียงเขาของ
มึงพี่อย่าลืมเอาโยนรองเท้าให้น้องด้วย เหยียงเท้ามา
สองครั้งเลย
ข้างเลย อุ้ย
ก็
เอาตูดลงไป
หย่อนตัว ลงเลย
เอาตูดลงไปค่อยๆหย่อนตูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาก
หย่อนตัวลงไปเลยไม่เป็นไร
มันไม่มีที่เหยียบอ่ะไม่มีที่จับด้วย เดี๋ยวมันยากต้องเอาตูดลงเอาขาลงข้างนี้เอาตูดลง
อย่างนั้นอะไรกัน
อืม
ได้ไหมครับ
ได้แล้วค่ะ ไอ้น้องถือให้ไหม
ไปเลย โชคดีมีชัย
ใช่มีวัว
โชคชัยมีวัว
แต่ถ้าเกิดว่าซื้อแบบ private แบบหมอลำแบบนี้เราสามารถไปคิวเดียวได้เลย
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป
เข้าไปในปราสาทหินพันยอด
ปราสาทหินพันยอดนะครับ
อ่า มันจะเป็นยอดหินแหลมๆด้านบนเนี่ยพี่เปรียบเสมือนยอดปราสาท
วันนี้เรามาก็
เป็นยอดปราสาทแบบนี้ได้ก็เพราะน้ำฝน น้ำฝนมันมีกรดอยู่ก็คือกรดเบส แล้วก็หินที่นี่อ่ะพี่ส่วนใหญ่จะเป็นหินปูน พอเป็นหินปูนเนี่ยมันจะโดนน้ำฝนน้ำทะเลเนี่ยกัดเซาะได้ง่ายมันก็เลยเกิดเป็นยอดแหลมๆ แล้วก็หินส่วนใหญ่ที่ว่ามันสไลด์ลงมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหินปูนทั้งนั้นเลยพี่ใช่เพราะมันโดนกัดกร่อนได้ง่าย
ซึ่งวันนี้เรามาน้ำเยอะ
น้ำเยอะครับกำลังเริ่มลดแล้ว
น้ำเยอะ
<laughs> น้ำเริ่มลด
น้ำเริ่มลดน้ำเริ่มลดเรามาตรงกับวันพระใหญ่ก็เลยแบบ น้ำเยอะมากนะครับ ไม่ได้เยอะแค่น้ำนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับเดี๋ยวดูนะครับ อ๋อ ตอนนี้ผมอยู่ในปราสาทเขาพันยอดนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะแล้วก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ บรรยากาศก็สวยงามดีครับวันนี้ ฟ้าเปิดฝนไม่ตกนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ
นิดนึง
แคบๆหน่อยนะครับ
โอเคผ่านแล้ว
อ๋อ
ฝั่งนี้พี่เวลาน้ำเยอะจะเข้าไม่ได้น้ำน้อยเกินไปก็เข้าไม่ได้
ต้องน้ำพอดีฮะ
ใช่นี่พี่มีตัวเงินตัวทองด้วย ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านบน
อ๋อตัวเล็กตัวเล็ก
ในแบบนี้อะพี่ว่าฝั่งด้านบนเขาเป็นไง เขาเรียกแลนทราย
ใช่
มันจะเป็นสีออกสีขาวๆ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สันหลังมังกรนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นมังกรตัวที่17นะครับ ซึ่งที่จังหวัดสตูลเนี่ย มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด18ตัวนะครับเป็นมังกรอันนี้ก็เป็นเหมือน จุดที่น้ำ สองฝั่งนะครับมันพัดเข้าหาในทิศทางเดียวกันนะก็เลยพัดให้ทรายเนี่ยมันมารวมกองกันเป็นเนินหรือเป็นคล้ายๆสันหลังมังกรนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คสุดท้ายนะครับของทริปนี้นะครับที่ผมและครอบครัวมาเที่ยวที่ละงูจังหวัดสตูลนะครับอันนี้ก็เป็น จริงๆเป็นครั้งแรกของผมนะครับกับการมาเยือนจังหวัดสตูลซึ่งผมเป็นคนใต้แต่ไม่เคยมาสตูลเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าวันนี้ท้องฟ้าแล้วก็อากาศเป็นใจนะครับฝนไม่ตก แดดก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับน้ำก็วันนี้อาจจะน้ำเยอะนิดนึงนะครับจากที่ไปปราสาทหินเขาพันยอดอันนั้นก็น้ำค่อนข้างเยอะกว่าทุกๆครั้งที่นักท่องเที่ยวมานะครับแต่ถือว่าบรรยากาศดีอยู่ครับ หมุนหมุน
อะไรหัวแบบ หลุดเฟรมไหม หลุดเฟรมอะ
เท่อย่างกับอนันดา
โอ้โหพรีเซนเตอร์ผีเซนเตอร์
เอ้ยสิวอ่ะ
ซิลนิดหน่อย
ครับอันนี้ก็ ขึ้นมาจากเรือเรียบร้อยแล้วครับก็เสร็จสิ้นทริป สตูล ที่ละงูนะครับก็ไป ชมความงามธรรมชาตินะครับที่
ได้ยินเสียงเครื่องมากกว่านะ
อะไรนะที่ไหนนะเราไป
สันหลังมังกร
ปราสาท เขาพันยอดนะครับสันหลังมังกรแล้วก็ เราไปที่ไหนมาอีกอ่ะ อ่าวโต๊ะบะ
ไม่ อืม
ไปตรงจุดถ่ายรูปที่เป็นก้อนหินรูปหัวใจนะครับอันนี้ก็ ทริปสั้นๆนะครับแค่2วันนะครับ1คืนก็ไม่ได้เก็บอะไรมาเยอะนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับให้ออกไปเที่ยวกันนะครับโดยเฉพาะในเมืองไทยนะครับใกล้ที่ไหนก็ไปกันที่นั่นนะครับสำหรับพวกเรา2คนต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
คำเดียวกัน ถ้าลูกค้าจอยเดียวโอเคสบายใจรุ่งเรืองคนยกภูเขาออกจากอกเลย
ลูกเท่าไหร่
ต้องถามลูกค้า ที่ลงเรือ
วางกระจูดีเลยวันนั้นมุนแล้วก็เรียกมาเขา
ชิมได้นะคะ โอท็อปของที่นี่เลย
มุนตะกุลกะลง นี่ดาวนี่นะลูก
ลูกเท่าไหร่
ผู้ชายเขานะ
ลูกเท่าไหร่คะ
100ครับ
ลงอยู่ประเทศที่ไหนก็เอา
อืม
ไปกันใหญ่แล้ว
มัน หลีเป๊ะไงเราไม่ได้ไปหลีเป๊ะไง
ลองชิมขนมดูนะคะขนมโอท็อปของที่นี่ค่ะ
ไปครับ เอ๊ะไปอะไรครับขอบคุณครับ
ครับ
มาพิมพ์หัวทางสอง
ทางถ่ายรูปสวยอยู่นะ
จริงมันเป็นรูปที่เขาถ่ายสวยอยู่ครับ
อืม
แต่ไอเหมือน background profile มันเขียนว่าหลีเป๊ะซึ่งเราไม่ได้ไปหลีเป๊ะ
อืม อืม
เดี๋ยวจะดูเป็นการหลอกตัวเอง
อืม ไว้เราไปดิไปแล้วค่อยมาซื้อใหม่
ใช่จริงๆก็อยากอุดหนุนนะครับ แต่มันเราไม่ได้ไปหลีเป๊ะ